เจอกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ กี้เองนะคะ จากร้านกีกี้บราบูติกติดห้างเซียรังสิตค่ะ ร้านเปิดทุกวัน 11 โมงค่ะ และก็ไม่มีวันหยุด ท่านไหนที่จะเข้ามาโปรดแนะนัดเวลามาก่อน เพราะร้านเป็นร้านเล็ก เป็นโกดังส่งของเท่านั้นไม่ใช่เปิดร้านแบบพารากอน หรือเป็นร้านขายเสื้อผ้าทั่วไป ร้านเราจะไม่เปิดหน้าร้าน ประตูหน้าร้านจะปิดตลอดเวลา เพราะว่าร้านเราเน้นส่งพัสดุให้ลูกค้าที่ซื้อผ่านไลน์เท่านั้นค่ะ วันนี้เราจะแชร์เรื่อง ทำไมชุดชั้นในซัมมิทเนี่ยมีกระดุม2เม็ดกับกระดุม3เม็ดอย่างไหนเรียกจริงเรียกปลอม คำตอบมีอยู่ว่า ทั้งกระดุม2เม็ดและกระดุม3เม็ดไม่มีอันไหนปลอมเลยค่ะเป็นของแท้ทั้ง2อันค่ะ เพียงแต่ว่าเขาแบ่งเขตในการผลิตกันกระดุม3เม็ดเนี่ยกระดุม3เม็ดเนี่ยบางรุ่น ก็บางรุ่นนะคะจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสีเขาจะมีหลากหลายมีลายเสือมีสีน้ำเงินมีสีฟ้าอ่อนมีสีฟ้าครีม มีแดงเลือดหมูประเทศไทยไม่มีนะสีที่พูดเนี้ยประเทศไทยไม่มีมีน้ำตาลทองประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวหนูจะแชร์คลิปให้ดูว่าของเขามีสีอะไรบ้างสีน้ำเงินเขาก็มีเดี๋ยวหนูจะทำคลิปวิดีโอ ผนวกเข้าไปให้ดูดังนั้นเนี่ย รุ่นแต่ละรุ่นของเขาเนี่ยแต่ละโซนแต่ละผลิตที่เราได้มาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่ประเทศไทยเฉพาะสินค้าที่อยู่ในเมืองไทยที่สมัครขายด้วยคนขายที่มีบัตรประชาชนคนไทยแล้วก็มีฐานอยู่ในเมืองไทยเนี่ยบริษัทใหญ่อยู่ที่รามอินทราก็จะเป็นกระดุม2เม็ด ส่วนตัวที่แม่ค้าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้มาก็จะมีทั้งกระดุม2เม็ดกระดุม3เม็ดมันจะเป็นความหลากหลายไม่มีอันไหนปลอมค่ะทั้ง2อย่างเป็นของแท้ทำไมวิธีดูรู้ว่าทำไมถึงไม่ปลอมเชื่อไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาการที่จะผลิตสินค้าปลอมเนี่ยคนผู้ผลิตต้องมีตังค์เยอะๆคนผู้ผลิตต้องมีตังค์เยอะจริงๆค่ะถึงจะผลิตสินค้าของปลอมขึ้นมาขายได้เพราะว่าการผลิตมันมี MOQ มันมี maximum order มันมีปริมาณขั้นต่ำในการผลิตดังนั้นเนี่ยถ้าคุณผลิต100-200ตัวเขาไม่ทำให้คุณหรอกคุณทำเป็นแสนตัวดังนั้นเนี่ย มันไม่มีทางเป็นของปลอมได้ส่วนตัวหนูเนี่ยทั้งของปลอมทั้งของจริงเนี่ยนะ ถามว่าเคยผ่านมาหรือยังใช้คำว่าไม่เคยผ่านเพราะยังไม่เคยเจอของปลอม เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ย มันอาจจะหน้าตาเหมือนแต่ยี่ห้อและชื่อเนี่ยไม่มีใครทำซ้ำกันค่ะเพราะว่าการมาขายด้วยการลบในที่แจ้งเนี่ยเป็นการอันตรายและการที่แบบว่าไม่ระวังตัวเลยถ้ามาขายแล้วใช้โลโก้ของเขาอยู่ถ้าโลโก้ที่เป็นซัมมิตเป็นตราซัมมิตเป็นภาษาอังกฤษและสัญลักษณ์พระราชินีอังกฤษนั่นคือของแท้แน่นอน รับประกันได้ค่ะว่าเป็นของแท้แน่นอนเพียงแต่ว่าต่างเขตต่างโซนในการผลิตทุกอย่างธุรกิจมันแบ่งโซนแบ่งเขตในการผลิตกันค่ะอย่างเช่นเราไปเที่ยวสิงคโปร์เราจะเห็นว่าหุ้ยรถแบบนี้บ้านเราเรียกอันติสแต่ทำไมที่สิงคโปร์มันเรียกแคมรี่ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเราแคมรี่ก็จะเป็นอีกโฉมหนึ่ง เขาจะแบ่งโซนในการผลิตกัน เพราะฉะนั้นชื่อตาโลโก้ จะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกัน อย่างเดี๋ยวหนูจะผนวกให้ดูว่าตัวไหนเป็นของไทย ถ้าของไทยโดยส่วนใหญ่ย้ำเลยนะคะ ขอย้ำเลยของประเทศไทยส่วนใหญ่ที่สมัครในรามอินทราเนี่ยจะต้องเป็นของที่เป็นกระดุม2เม็ด ส่วนของที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นมีทั้ง2เม็ดและ3เม็ดค่ะ และประเทศญี่ปุ่นย้ำอีกนะคะ มีหลากหลาย มีหลายสี มีลายเสือด้วย มีลายเสือ โอ้โหแบบ animal print เลย เป็นเดรส เป็น animal เป็นลายแบบ zebra อะไรก็มีของเขามีเยอะมาก แล้วตาโลโก้ซัมมิทด้วย ประเทศไทยยังไม่มี มันมีความแบบว้าวเลยตรงนั้นด้วยนะ หนูก็เลยอยากจะย้ำให้ดู เพราะว่า คือหลายๆท่านเนี่ยมาซื้อกับหนู และหลายๆท่านก็มีคำถามให้หนู คำถามนี้เป็นคำถามที่พบบ่อย และคำถามนี้เวลาเจอทีมขายหรือใครที่เขาบางทีอาจจะไม่หวังดี หรือเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ เขาก็อาจจะพูดไปโดยไม่รู้ แต่จริงๆเนี่ยผู้รู้อย่างหนูขอออกมาตอบแทนเป็นกระบอกเสียง เป็นกระบอกเสียงให้กับแม่ค้าทุกท่านว่าที่ขายทั้งกระดุม2เม็ดกระดุม3เม็ดมันคืออันเดียวกัน เดี๋ยวหนูจะผนวกให้ดูในตอนท้ายคลิปนะคะว่า มันต่างกันไหม มันไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ มันเหมือนกันจริงๆ รับรองได้ค่ะ ว่าเป็นของแท้ ซัมมิทควีน ไม่มีของปลอมค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย สีดำ สีดำเมืองไทย สีดำญี่ปุ่น นะคะ ป้ายเหมือนกันเป๊ะ ของญี่ปุ่นป้ายชัดกว่าด้วยซ้ำ ของเมืองไทยนี่ซักปุ๊บซีดปั๊บดำหายไปเลย สีเหลือง สีเหลืองเมืองไทย กระดุม2เม็ด สีเหลืองญี่ปุ่น กระดุม3เม็ด เหมือนกันเป๊ะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง นี่คือมือสอง สีชมพู กระดุม3เม็ดญี่ปุ่น กระดุม2เม็ดเมืองไทย ไม่ได้ต่างกันเลย เนี่ย เหมือนกันเป๊ะค่ะ ทุกอย่างคือกับดัก คนที่เขาต้องการลากเราไปเข้าธุรกิจขายตรงเนี่ย เขาจะพูดทุกอย่างให้เรารู้สึกแย่ จนเราไม่ยอมมาซื้อ และไม่กล้าที่จะตัดสินใจซื้อของมือสอง จากทางอินเทอร์เน็ต แม่ค้าถ้าเขาไม่เจ๋งเนี่ย เขาไม่เอามาเป็นตันอย่างนี้หรอกพี่